ต้องถอดไฟหน้าออกมาทั้งก้อนอย่างนี้เลยนะ เราก็จะได้มาทั้งเป็นสายไฟแล้วก็ปลั๊กอย่างนี้เลย แล้วก็ส่วนที่ผมโมไว้ตรงนี้เวลาผมไปถอด ตรงรุ่นนะฮะ ผมก็เอามาจ้ำสายไฟหน้าจอจะขึ้นเป็นโหมด AP ครับ ครับก็วันนี้จะมา แนะนำ การต่อ ปลั๊กไฟเลี้ยวกับ ตัว Triumph Speed 400 นะครับ ก็ทั้ง Scrambler 400 ทั้ง Speed 400 ก็น่าจะเหมือนกันนะครับ ก็จริงๆ ไม่ได้ตั้งใจจะถ่ายคลิปนะแต่ว่าพอดีผมต้องมาแก้ไขตัว งานของผมนะ ผมก็เลยอ่ะถือโอกาสถ่ายให้ดูเลยแล้วกัน ก็เรามาดูกันที่ไฟหน้าก่อนไอไฟเลี้ยวหน้าก่อนครับ นี่นะฮะ นี่ ก็คือ ต้องถอดนี่นะต้องถอดไฟหน้าออกมาทั้งก้อนนี้เลยนะ ก็ถอดง่ายนะครับ อันนี้ ไฟหน้าเขามันเป็นทั้งลูกนี้เลยนะไอ้น็อตตรงเนี้ยไม่ต้องไปไขมันนะไม่ต้องไปยุ่งกับมันนะน็อตสองตัวนี้ให้ยุ่งกับน็อตตัวนี้ขันออกเนี่ยทั้งสองข้างขันออก แล้วก็เขาจะเสียบปลั๊กไว้อย่างนี้ แล้วก็หาอะไรเขี่ยตรงไอ้ สลักมันนะแล้วก็จะหลุดออก แล้วก็มาวางไว้ ปุ๊บทีนี้ ไอตัวไฟเลี้ยวเนี่ยเขาก็จะอยู่ในล็อกนี้ เขาจะคาไว้อย่างนี้ นี่ มันจะคาไว้ประมาณนี้นะครับ ก็ของเดิมเนี่ยเขาก็จะไล่มากับตัวนี้นะไฟเลี้ยวเขาจะซ่อนอยู่ด้านในตรงนี้ เวลาจะถอดออกเนี่ยก็คือจะถอดไฟหน้าออกก่อนก็ได้แล้วค่อยถอดปลั๊กแล้วค่อยมาถอดไฟเลี้ยวก็ได้นะครับ หรือจะถอดไฟเลี้ยวก่อนแล้วค่อยมาถอดปลั๊กก็ได้อันนี้แล้วแต่เนาะ ก็อันนี้ก็แค่คลายน็อตครับ ไม่มีอะไรตัวนี้ ทีนี้เรามาดู คือจริงๆเนี่ยไอตัวเนี้ยมัน ไม่ใช่ปลั๊กเขาเรียกนะ คือทุกคนนั้นน่าจะเห็นว่ามันนะเป็นคนละทรงกับตัว ปลั๊กที่อยู่ติดรถนะ ปลั๊กติดรถมันจะเป็นลักษณะนี้นะ เป็นลักษณะครึ่งวงกลมใช่ไหม แต่ว่าอันเนี้ยมันจะเป็นแท่งอย่างนี้ คือผมอะเรียกว่าความบังเอิญแล้วกันในการ modify คือผมไปซื้อตัว เขาเรียกนะ เป็นปลั๊กคู่ในร้านไพศาลครับ เพื่อที่จะมาแปลงตัว ไอไฟเลี้ยวกันดีดชุดปลั๊กกันดีดแต่ว่าผมก็ไปเลือกตัวที่เป็นแบบกันน้ำตัวนี้ไม่ได้ใช้เนาะแล้วมันเหลือ แล้วทีนี้ผมก็มาสังเกตนะว่าไอ้เขี้ยวข้างในเนี่ย เขี้ยวข้างในของปลั๊กตัวเนี้ย กับไอ้รูตรงเนี้ยมันเป็นประเภทเดียวกันนะครับ ก็คือรูที่เสียบเนี่ยไอ้ตรงทองแดงที่มันเสียบสวมด้วยกันเนี่ยมันเป็นประเภทเดียวกัน แต่ว่า ไอ้ตรงหัวไอ้ตรงพลาสติกเนี่ยมันแค่เป็นคนละแบบเฉยๆนะ ผมก็เลยลองหั่นนะฮะ มันจะมาเป็นแปดแถวติดกันนะอย่างนี้นะเนี่ยมันจะเป็นอย่างเงี้ยเรียงกันแปดแถวปุ๊บปุ๊บปุ๊บถ้ามีรูปตัวอย่างเดี๋ยวผมขึ้นให้ดูนะ ผมก็จับการนะครับเอา ใบเลื่อยนี่แหละเลื่อยหั่นออกให้มันเหลือสองชิ้นติดกันอย่างนี้นะครับ เราก็จะได้มาทั้งเป็นสายไฟแล้วก็ปลั๊กอย่างนี้เลย แล้วก็สวมเข้าไป กรึบเห็นไหม คืออ่ะดูอีกรอบหนึ่ง คือมันใส่ได้นะครับมันจะดังกึ๊บหน่อย กึ๊บเห็นไหม อ่ะแล้วก็เทให้ดู นี่ นะฮะ ติดงานใช้งานปกตินะครับ ก็อันนี้ก็ผมแนะนำ ถ้าเกิดใครจะmodify เผื่อจะเปลี่ยนไฟเลี้ยวหลายรอบเนี่ย ก็ให้ซื้อตัวนี้มาด้วยนะ นี่ เป็นชุดไอเขาเรียกอะไร หางปลานะครับ ก็คือเป็นหางปลาตัวผู้กับตัวเมียเนี่ยเราก็มาหนีบใส่สายตรงนี้ได้เลยแต่นี้ผมแบบเอาสายไฟพันกันไว้เฉยนะ ตอนแรกก็กะว่าจะมาแก้อะไรเงี้ยแต่ว่าอันนี้มันแค่ปลั๊กหลุดกันเลยว่าโอเคไม่ทำมันละ <laughs> ไว้เดี๋ยวถ้ามันเสียรอบหน้าเดี๋ยวผมก็ใส่หางปลานะครับ ก็นั่นแหละถ้าเอาความเรียบร้อยเนี่ยก็คือใส่หางปลาอะไรแล้วก็เอาไฟเลี้ยวแต่งทั่วไปมาเสียบได้เลยนะ แล้วก็เมื่อกี้ที่ผมว่าผมมาแก้ปัญหาเนี่ยก็คือพอดีว่าผมใส่ไปแล้วปุ๊บเนี่ย ปลั๊กเนี่ยมันหลุดนะฮะเพราะว่ามันไม่มีตัวสลักไว้ยึดกันเนี่ยปกติเนี่ยเขาจะเป็น ตัวเขี้ยวเงี้ยถ้ามันเป็นพลาสติกตัวเดียวกันนะมันจะมีเขี้ยวล็อกแต่ว่าเนี้ยมันไม่มี เพราะฉะนั้นผมก็เลยมาแก้ด้วยการจะเอา cable tie รัด เนี่ยเช็คอีกรอบเสียบถูกฝั่งไหม <laughs> ถ้าผิดฝั่งมันจะไม่ติดนะ โอเคถูกฝั่งละ ปุ๊บ ผมก็จะใช้นี่นะ cable tie เส้นเล็กนะครับ เดี๋ยวจะรัดระหว่างตรงช่วงไอ้กลางปลั๊กเดี๋ยวทำให้ดู cable tie แบบ นี่นะฮะเราก็จะสอดเข้าระหว่างตรงกลางตรงนี้กับตรงนี้นะแล้วก็รัดเข้าด้วยกัน พอดีไม่มี คนช่วยถือกล้องอ่ะ ปึ๊บเรียบร้อยครับ ทีนี้มันก็จะไม่หลุดละ ก็พยายามหา cable tie เส้นเล็กนะครับที่มันจะแทรกระหว่างตรงสายไฟนี้ได้นะ อันนี้ก็เดี๋ยวเราจะทำเหมือนกันเพราะตอนแรกอะผมแค่เอาเทปพันสายไฟอะพันไว้คิดว่ามันน่าจะไม่หลุดเนาะแต่ว่า ฝั่งนี้ก็หลุดนะครับ เพราะฉะนั้นฝั่งนี้ก็มีโอกาสหลุดเหมือนกันเราก็จะทำเหมือนกัน เรียบร้อยครับ เราเก็บเข้าซอสเหมือนเดิม กึ๊บ ชึบเรียบร้อย นี่มุมไหนวะนี่มุมนี้ กรึบกรึบ พึบเรียบร้อยฮะ ก็ตรงนี้ก็เป็นอันเสร็จสิ้นนะฮะสำหรับไฟเลี้ยวหน้า ทีนี้ ไหนๆก็ไหนๆแล้วเดี๋ยวผมจะมา แนะนำตัวปลั๊กไฟเลี้ยวหลังด้วยเหมือนกัน ก็ ปลั๊กไฟเลี้ยวหลังเนี่ย ผม modify เนาะให้เขามาอยู่กับตัวกันดีด แต่ว่าทีเนี้ยคือตัวกันดีดเนี่ยผมจะถอดตอนเราจะลงสนามนะครับหรือว่าตอนที่เราจะไปจอดรถในอีเวนท์เท่ๆแบบไม่ได้ขี่ลงถนนแบบทั่วไปอะไรเงี้ยเนาะ ผมก็จะถอดออกนะครับแต่ทีเนี้ยพอเราจะถอดตัวกันดีดออกเนี่ยไฟเลี้ยวเราก็ต้องถอดด้วยถูกไหมครับ ผมก็ทำการ modify ให้มีปลั๊กตรงนี้อีกนะฮะนี่ เดี๋ยวมองไม่ อีกไฟฉายแป๊บ คือผมพูดเร็วหน่อยเพราะว่ามันดึกเลยนะ ตีหนึ่งครึ่งแล้วตอนนี้ ชื่อนี่เห็นไหม อ่ะนี่นะ เนี่ยมันจะมีปลั๊กที่ผมโมไว้ตรงนี้เวลาผมจะถอดเนี่ยก็คือผมก็ถอดปลั๊กออกแล้วก็ขันน็อตตัวนี้แล้วก็เอากันดีดออกได้เลยทั้งชุดนะ แต่ว่าทีเนี้ย ไอตัวขั้วต้นฉบับของเขาเนี่ย ถ้าเดิมทีไฟท้ายเดิมน่ะไอ ปลั๊กไฟเลี้ยวเขาอาจจะฝังอยู่ตรงในชุดไอ บังโคลนท้ายเดิมนะครับ นี้เราก็รื้อออกแล้วมันก็จะมีสายไฟแล้วก็ ทำการหาปลั๊กตรงรุ่นได้นะครับอันนี้เป็นปลั๊กตรงรุ่นนะผมไม่มั่นใจว่าเขาเรียกว่าประเภทอะไรแต่ว่าผมหาเจอใน Shopee นะ ก็เดี๋ยวผมจะขึ้นลิงก์หรือขึ้นภาพประกอบให้ดูนะเผื่อใครจะไปซื้อเอาไปทำตามกัน เปิดเบาะแบบ นี่เปิดยากหน่อย ชึบ ก็นี่นะไอตัว ไฟเลี้ยวนี่ผมจะซ่อนไว้ตรงนี้ เนี่ยผมเดินสายไป เอาขึ้นมาให้ดูได้ไหม ชึบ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 นี่ นะครับ ก็คือมันเป็นปลั๊กที่ตรงรุ่นนะฮะ ผมก็เอามาจ้ำสายไฟแล้วก็เขาจะมีหางปลาอะไรมาให้เรียบร้อยแล้วก็ จ้ำสายไฟให้ถูกนะครับ แล้วก็เดินสายไฟต่อยาวพาดลงโครงเนี่ยพาดหลบมาตรงนี้นะเนี่ย จากผมซ่อนผมเดินสายไฟไปทางนี้ปุ๊บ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  เข้าตรงนี้ปุ๊บมุดเข้านี่ แล้วก็ไล่มาตามปั๊มเบรกตรงนี้ แต่ทีนี้ อันนี้ผมจะทำไว้แค่ตัวไฟเลี้ยวนะครับเพราะว่าตอนนั้นไฟท้ายอ่ะ ผมยังหาไอ้ขั้วมันไม่เจอซึ่งมันเป็นขั้วอะไรกันกับไฟเลี้ยวหน้านะครับเนี่ยเห็นปะ ซึ่งตอนนี้ผมรู้แล้วว่ามันใช้ขั้วแบบไหนก็เดี๋ยวผมจะไปซื้อมาใส่อีกแต่ว่า เรายังมีปัญหาอยู่ที่ว่าไอ้ตัว เขาเรียกนะ ไฟส่องป้ายทะเบียน ผมพูดผิดไม่ใช่ไฟท้ายนะไฟส่องป้ายทะเบียนไฟส่องป้ายทะเบียนเนี่ย ที่พี่บาส ติดแถมมาให้อ่ะมันค่อนข้างที่จะหนักหน่อยนะครับ ก็ผมก็เลยคิดว่าผมอยากได้ที่มันเบากว่านั้น ซึ่งที่เบากว่าพี่บาสแถมมาให้ก็คือของเดิมนั่นเองนะครับแต่ว่ารูมันจะไม่ตรงเดี๋ยวต้องมา modify รูมันใหม่ก่อน แต่ว่าเรารู้แล้วว่าปลั๊กอันนี้มันใช้ยังไง ก็เดี๋ยว เราค่อยไป modify อีกทีหนึ่ง ตอนนี้ก็ <laughs> ขี่แบบว่าไม่มีไฟส่องป้ายทะเบียนไปก่อนนะ ก็จะประมาณนี้ครับ อันนี้ก็หลักสิบนะครับไม่แพงนะพวกปลั๊กพวกนี้หลักสิบนะ ก็ตอนแรกผมก็คิดอยู่ว่า ทำขายดีไหม แต่ว่าพอมาคิดไปคิดมาปุ๊บผม ทำปลั๊ก ไอตัวไฟเลี้ยวมาขายอะแต่ว่าเพื่อนๆก็ต้องไปหาวิธีใส่ไฟเลี้ยวแต่งอีกเองอีกอยู่ทีซึ่งของไทอัมมันเป็นแบบ ยึดแบบประหลาดประหลาดเนาะมันต้องมีตัว แป้นแปลงนะครับซึ่ง มีของ WSW ที่เขาทำขายนะครับ แล้วก็เขาจริงๆเขามีชุดไฟเลี้ยวของเขาเนี่ย WSW ก็เป็นชุดละ 1,000 มั้งถ้าจำไม่ผิดมันจะเป็นไฟเลี้ยวกลม2ข้างนะฮะ แต่ว่าอันนี้ผมไม่มั่นใจเรื่องการต่อปลั๊กของเขานะครับว่าเขาใช้ปลั๊ก ที่มันเป็นตรงขั้วหรือว่าเขาตัดต่อสายไฟนะอันนี้ผมไม่ทราบเนาะ ก็ข้อดีที่เราหาปลั๊กตรงรุ่นมาต่ออย่างนี้นะครับก็คือมันจะทำให้เราไม่ต้องไปยุ่งอะไรกับ ขั้วสายไฟเดิมของตัวรถเนาะที่เขาเรียกกันที่เขาเรียกกันว่าสายไฟเมนนั่นเองนะครับ เพราะว่าถ้าจริงๆถ้าเกิดว่าใครขี้เกียจหา ผมก็แนะนำว่าให้ตัดไฟเลี้ยว <laughs> ตัดขั้วไฟเลี้ยวของเดิมไปเลยก็ได้นะถ้าเกิดว่าไม่เสียดาย ไฟเลี้ยวเดิมอะไรเงี้ยเพราะว่ามันถ้าเบิกใหม่ก็ข้างละพันนะครับถ้าสมมติว่าคุณไปตัดใหม่เนี่ยสี่ข้างก็ 4,000 นะที่คุณต้องตัดทิ้งอ่ะ แต่อย่างของผมอ่ะ เนี่ยผมถอดไฟเลี้ยวหน้าปุ๊บเนี่ยผมก็ขายได้เลย <laughs> ซึ่งผมไม่ต้องไปตัดอะไรนะครับผมเอาขั้วเดิมมันยังอยู่ได้เนี่ยผมก็เอามาขายต่อได้เลยซึ่งก็มีคนรับไปดูแลต่อแล้วด้วยนะครับพอดีว่า พี่เขาล้มแปะแล้ว ไฟเลี้ยวเขาหักนะครับก็คือมันหักในแล้วไฟเลี้ยวมันติด พี่แกก็เลย อุดหนุนผมนะครับไปไฟเลี้ยวหน้าแต่ไฟเลี้ยวท้ายผมยังอยู่นะครับ ซึ่งไฟเลี้ยวท้ายเนี่ยน่าจะหากันได้ เยอะอยู่มั้งไม่รู้เหมือนกันแต่ว่าเอาจริงเท่าที่ดูในกลุ่มมานะครับ คนเปลี่ยนไฟเลี้ยวค่อนข้างที่จะน้อยคนมากๆที่จะเปลี่ยนไฟเลี้ยว ก็มีผมเนี่ยแหละที่เปลี่ยนเองก็จะมีเนี่ยผมทำเป็นไฟเลี้ยวตาแมวนะครับ มาเจาะอันนี้เราเจาะรูป้ายทะเบียนเลยนะแล้วก็ใช้เป็นตัวยึดกับตัวแผ่นไอ้แป้นยึดของกันดีด้วย แล้วก็อันนี้เป็นรัดโชคนะครับ ซื้อมานานมาก แต่ฝั่งนี้นะครับเสียโง่ไป ทำผิดพลาดแปลงวิธีมันเลยแบบประหลาดๆหน่อยฝั่งนู้นก็โอเคอยู่ แต่เบื้องต้นก็ใช้งานได้ดี อันนี้ ข้างละ250 บาทนะครับถ้าซื้อ อันนี้สั่งเป็นข้างนะข้างละ 100 กว่าบาทหรือข้างละ250จำไม่ได้เดี๋ยวแปะลิงก์ให้ดูนะครับผมซื้อมาจาก Shopee นั่นเอง รถคันนี้ Shopee ซะส่วนใหญ่นะ โอเคก็ part อื่นเดี๋ยว ค่อยไปพูดในเรื่องของfull review <laughs> full review สำหรับคันนี้แล้วกันนะครับอันนี้ผมมาเจาะให้ดูสำหรับการไฟเลี้ยวการทำไฟเลี้ยวนี่เองเรื่อง ทำสียังไงอะไรอย่างเงี้ยแปลงตูดมดแปลงโม่งอะไรอย่างเงี้ย จะอยู่ในอีกคลิปหนึ่งครับผมไม่มั่นใจว่าคลิปนี้ on ก่อนหรือว่าคลิป รีวิวอันไหนออกก่อนนะแต่เอาเป็นว่าคลิปนี้เรามาพูดถึงไฟเลี้ยว แค่นั้นแล้วกันฮะ เดี๋ยวลองเปิด ไฟให้ดู อีกสักรอบ อ๋อแล้วก็ นิดนึงครับ ถ้าเกิดใครทำเองแล้ว ทำใหม่ๆเนี่ย แล้วไฟเลี้ยวมันไม่ติดเนี่ย ก็ผมมีวิธีแก้นะเดี๋ยวแก้ใหม่ก่อน คืออย่างอันนี้เป็นประสบการณ์ตรงนะครับคือตอนนั้นมันเกิดขึ้น ตอนที่ผมกำลังไล่สายไฟเพื่อแปลงตัวไฟเลี้ยวตาแมวตัวนี้นะ คือไฟเลี้ยวมันเอ่อนะครับ ผมเปิดไฟเลี้ยวซ้ายปุ๊บ มันติดทั้งสองข้างนะแต่ว่าข้างหนึ่งจะสว่างกว่าข้างหนึ่งจะสว่างน้อยนะครับ ซึ่งตอนนั้นผมก็งงไม่รู้ว่ามันเป็นเพราะว่าอะไรนะครับ ซึ่งผมลองทำผมก็ลองไล่สายไฟคือมันก็ปกตินะผมมาต่อสายไฟถูกแล้วแต่ว่า ตัวเหมือน ECU หรือว่าตัวรีเลย์ไฟเลี้ยวมันนะครับ มันเหมือนประมาณว่าเราเอาตัววงจรเราเอาตัวไฟเลี้ยวใหม่เข้ามาเนี่ยแล้วมันไม่เหมือนกับที่มันเคยรันไว้เนี่ยค่า K ค่ากระแสไฟอะไรมันเปลี่ยนไปเนี่ยมันก็เลยทำให้นะครับ ก็ทำให้แบบมันเปิดซ้ายก็ติดซ้ายไอ้ขวาก็ติดด้วยอะไรเงี้ย แต่ว่าทีเนี้ยผมก็ไปลองหาวิธีปรับดูคือ เราเอาวิธีของตัว Triumph รุ่นใหญ่มาใช้นะครับก็คือพวกตัว เรียกว่าทุกรุ่นแหละยกเว้นตัว400เนี่ยที่มันจะปรับไม่ได้นะผมไม่มั่นใจมีรุ่นอื่นไหมที่ปรับไม่ได้แต่ว่า400ปรับไม่ได้แน่ก็คือจะมีโหมดที่เขาให้ปรับ เขาเรียกนะ รีเลย์ไฟเลี้ยวครับว่าให้กระพริบช้ากระพริบเร็วอะไรเงี้ย ในรุ่นใหญ่ๆเขาจะมีให้ปรับนะครับซึ่งวิธีเข้าโหมดนี้เนี่ยมันเข้าง่ายมากนะครับแล้วก็ Triumph Speed 400เนี่ยหรือว่า Scrambler 400 ก็เข้าได้เหมือนกันนะครับ วิธีการเข้าโหมดนี้ก็คือเราเสียบกุญแจปุ๊บเราค้างไว้ก่อน ทีนี้เรากดปุ่มฟังก์ชันเนี่ย ค้างไว้นะครับ กดปุ่มฟังก์ชันค้างไว้แล้วก็บิดกุญแจเลยอ่ะ กรึ๊บ นี่นะผมกดปุ่มฟังก์ชันค้างอยู่บิดกุญแจ ปุ๊บ หน้าจอจะขึ้นเป็นโหมดตัว P ครับ ไม่รู้ว่าอันนี้คือมันมืดเห็นไหมครับโฟกัสละนะเห็นไหมมันจะขึ้นเป็นตัว P แต่ว่าเราจะปรับอะไรต่อไม่ได้นะครับเห็นไหมเราจะเปลี่ยนโหมดอะไรไม่ได้เลยปะ มันจะไม่เหมือนนะ มันจะไม่เหมือนตอนเราไม่ได้เข้าโหมด P แต่ก่อนเราก็จะเข้าไปหน้าเซตแบบเปลี่ยนทิปเปลี่ยนอะไรนี้ได้ใช่ไหมครับอันนี้มันก็จะค้างอยู่โหมด P ไว้ตลอดเลย ซึ่งเราเข้ามาทำตรงนี้เพื่ออะไร เข้ามาทำตรงนี้เพื่อให้ ECU มันจัดระบบมันใหม่นะครับแค่นั้นเลย ใช่ซึ่งผม อันเนี้ย ผมไม่รู้หรอกนะว่ามันจริงเท็จแค่ไหนแต่ว่าอันนี้เป็นประสบการณ์ตรงของผมจริงเพราะว่าผมไล่สายไฟแล้วยังไงผมก็ดูแล้วว่าผมไล่ถูกแล้วผมไม่ได้ต่ออะไรพลาดเลย แต่ว่าพอผมเข้าโหมดนี้ปุ๊บไฟเลี้ยวก็กลับมาใช้งานได้ปกติ นี่แหละครับก็คือที่จะบอกจะแนะนำสำหรับใครที่ไปเปลี่ยนไฟเลี้ยวแล้วเอ้ยมันไม่กระพริบตามที่ควรจะเป็นอะไรอย่างนี้นะฮะ ทีนี้เรามาดูไฟเลี้ยวรอบคันกัน อ๋ออีกอย่างหนึ่ง พูดอีกอย่างหนึ่งผลกระทบที่หลังจากเปลี่ยนไฟเลี้ยวมานะครับ ถ้าเกิดเราเปิดไฟเลี้ยวแยก อย่างนี้สังเกตว่า ไฟมันจะกระพริบเร็วขึ้นนะครับ เห็นไหม ไฟมันจะกระพริบเร็วขึ้นนะครับ มันจะไม่ช้านะ ก็คือเป็นตั้งแต่ผมเปลี่ยนมันเป็นตั้งแต่ตอนที่ผมเปลี่ยนแค่ตัวหลังเลยนะครับไฟมันจะกระพริบเร็วขึ้นนะครับทั้งซ้ายทั้งขวาเลยดูนะ เห็นปะ แต่ว่า มันจะมากระพริบเท่าเดิมเมื่อเราเปิดไฟฉุกเฉินครับปุ๊บเห็นไหม นี่ อันนี้คือความเร็วของไฟกระพริบความเร็วเดิมนะครับ ก็นี่แหละครับคือผลกระทบที่มันจะเกิดขึ้นเมื่อเราเปลี่ยนไฟเลี้ยวนะ อันนี้ก็เป็นการคาดเดาของผมอีกแหละผมคิดว่าที่มันกระพริบเร็วขึ้นเนี่ยเป็นเพราะว่าตัวเขาเรียกอะไรน่าจะ ตัวต้านทานในหลอดไฟเลี้ยวครับของตัวของแต่งที่เราหามาใส่เนี่ยมันน่าจะ น้อยกว่าตัวไฟเลี้ยวเดิม หรือตัวไฟเลี้ยวเดิมเขาอาจจะมีชิปในการ รีเลย์อาจจะมีรีเลย์ในตัวทำให้มันรีเลย์ช้าอะไรอย่างเงี้ยซึ่งอันนี้ผมก็ไม่ มั่นใจในข้อมูลนะแต่เดาว่าน่าจะเป็นอย่างนั้นนะเพราะว่าถ้าใส่ไฟเลี้ยวเดิมเนี่ยมันก็น่าจะ กระพริบเท่าเดิมปกติ เพราะว่าไฟเลี้ยวมันจะมีประเภทที่ว่ามีไฟเลี้ยวมีรีเลย์ในตัวกับไม่มีรีเลย์ในตัวนะครับ อือฮึ ครับอัปเดตนะปัจจุบันนะครับวันที่ตัดคลิปเนาะก็ผ่านมาประมาณสัปดาห์กว่าๆแล้วคือผมจำไม่ได้ว่า มันกลับมากระพริบเหมือนเดิมไอ้ช้าเหมือนเดิมวันไหนนะครับแต่ว่าก็คือณตอนนี้เนี่ยมันกลับมากระพริบช้าเหมือนเดิมเหมือนที่ตอนไฟเลี้ยวเดิมแล้วนะครับซึ่งผมคาดว่าน่าจะเป็นเพราะว่าเรา เปลี่ยนไฟที่มัน balance กันแล้วอะไรเงี้ยเหมือนแบบเป็นไฟประเภทที่แบบว่าไม่ได้มีอะไรในตัวนอกจากหลอดไฟ เพียวๆเหมือนกันทั้งหน้าและหลังแล้วเนี่ยแล้วก็ ตัวกล่องรีเลย์มันน่าจะปรับตัวได้นะครับมันเลยทำการ ปรับให้มันกลับมาค่าปกตินะครับอันนี้เป็นเพียงการคาดเดานะครับเพราะว่าผมรู้สึกว่าตัวรีเลย์ของไฟเลี้ยวรถรุ่นนี้เนี่ยเขาน่าจะพ่วงกับ ECU หรือว่าตัวอะไรระบบอื่นนะครับไม่ได้เป็นกล่องไฟเลี้ยวไม่ได้เป็นกล่องรีเลย์แยกเหมือนรุ่นอื่นๆนะครับ ก็อัปเดตปัจจุบันประมาณนี้ครับ อย่างแบบ รถเอาอย่าง GD แล้วอย่าง GD เนี่ยถ้าเกิดเอาไฟเลี้ยว แต่งพวกไฟเลี้ยว LED อะไรมาใส่เนี่ย ต้องเปลี่ยนรีเลย์นะเพราะว่าถ้าไม่เปลี่ยนรีเลย์เนี่ยรีเลย์เดิมเนี่ยไม่สามารถจ่ายไฟไปให้ตัวไฟเลี้ยวแต่งได้นะครับต้องเป็นรีเลย์แต่งอีกแบบหนึ่งนะครับคือมันจ่ายไฟไม่ได้แหละแต่ว่ามันจะไม่กระพริบนะครับ มันต้องใส่รีเลย์แต่งนะครับ ซึ่งก็ตัว100 กว่าบาทแต่อันนี้ผมก็ไม่รู้นะว่ารีเลย์ของมันอะอยู่ตรงไหน คือมัน มีแบบว่าเขาเรียกนะอันเนี้ย เท่าที่เข้าใจเนี่ยอันเนี้ยเป็นกล่องฟิวส์สำรอง เนี่ย อันนี้เป็นกล่องฟิวส์สำรองมันก็จะมีบอกเนี่ยว่าเป็นฟิวส์สำรองสำหรับตัวอะไรบ้างแต่ว่า ไอ้ฟิวส์จริงเนี่ยมันจะอยู่ตรงนี้ ซึ่งผมก็ไม่รู้นะว่า <laughs> ฟิวส์ตัวไหนเป็นตัวไหน สงสัยต้องมาดูเลข number อะไรเงี้ย แต่ว่าอันนี้จะเป็นฟิวส์สำรองอันนี้เป็นฟิวส์จริง แต่ว่ารีเลย์อยู่ไหนไม่รู้หรืออยู่ตรงนี้หรือเปล่าก็ไม่รู้เคยรื้อฝาข้างอยู่รอบเดียว โอเคคอนเทนต์วันนี้ก็ประมาณนี้ครับ มาแนะนำโหยาวเลยว่าจะพูดสั้นๆ20 นาทีเฉย ก็ใครที่อยากแปลงไฟเลี้ยวก็เข้ามาดูกันแล้วกันครับเดี๋ยวผมแบ่งเป็น part เป็น part ให้แล้วกัน เนาะประมาณนี้ครับ